สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับโบโบซังและโจโจ้ซังครับสีคิ้วรวมรถนะครับกับอากาศเย็นๆนะครับวันนี้และโปรโมชั่นดีๆของทางร้านเรานะครับผมใกล้จะปีใหม่แล้วทางร้านก็เรามีโปรโมชั่นให้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็คือสำหรับลูกค้าที่เป็นสลิปเงินเดือนนะครับพนักงานบริษัทนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับผมพร้อมค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับจบตรงนี้เลยนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับรับเงินผ่านบัญชีเนาะ อาชีพอื่นก็ออกได้ครับเข้ามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ All New ทั้ง 3 คันนะครับผมเป็นรถปี 2015 16 แล้วก็ 14 นะครับเป็นตัว L ทั้ง 3 คันเลยนะครับตัวนี้หล่อมากๆนะครับผมวันนี้นะครับ เอาใจวัยรุ่นกันเลยนะครับอยากได้รถใช้ปีใหม่นะครับออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะครับผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมความสวยของมันนะครับทั้ง 3 คันนี้นะครับว่าบอดี้ต่างๆเป็นแบบไหนนะครับกับ All New ทั้ง 3 คันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2014 นะครับ L นะครับผมเครื่อง 2005 นะครับผมปี 2014 เครื่อง 2005 นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นไฟ daylight นะครับชุดหน้ากระจังหน้านะครับยังคงเป็นของเดิมนะครับริ้วรอยอาจจะมีบ้างนะครับตามการใช้งานและอายุของปีรถนะครับตัวนี้เป็นปี 2014 นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักนะครับผมน้ำท่วมใดๆแน่นอนเดี๋ยวชมห้องเครื่องกันครับ มากๆนะครับอันนี้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับปี 2014 นะครับน็อตอาจจะมีขยับฝากระโปรงนะครับแต่ว่ารับประกันไม่มีชนนะครับผมเครื่องยนต์เดิมทุกจุดนะครับ แผ่นเพจนะครับผมเม็ดอาร์คต่างๆหัวน็อตคานหน้านะครับ ของเดิมหมดนะครับผม เครื่องยนต์ก็เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผม ตัวรถรอบคันก็อาจจะมีเก็บงานบ้างนะครับผมรายละเอียดต่างๆนะครับ สีนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ เดิมบ้างนะครับผมที่เราไม่เก็บบางจุดนะครับผม ส่วนภายในนะครับตัวนี้นะครับ ถูก เบาะถูกหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับสบายเลยรักษาง่ายนะครับสะอาดนะครับผมตัวรถภายในนะครับปี 2014 นะครับไม่มีริ้วรอยในการฉีกขาดทั้งทุกจุดนะครับดูได้เลยนะครับผมตัวนี้ปี 2014 นะครับไฟ daylight นะครับจะมีถุงลมให้นะครับระบบเบรกจะไม่เป็น ABS แต่จะมีถุงลมนะครับระบบความปลอดภัยให้2ลูกนะครับคือที่พวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ คนนั่งนะครับผมและตัวนี้นะครับมีกล่องดันรางมาให้นะครับพิเศษหน่อยคันนี้มีกล่องดันรางมาให้1ใบนะครับผมตัวนี้สบายสบายสเต็ปใช้งานนะครับผมแล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ติดจอให้เรียบร้อยนะครับผมเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับตัวนี้ ใช้งานมา 147,000 โลนะครับลูกค้า 147,000 โลนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังหน่อย เครื่องเสียงครับ ดังไหมเมื่อกี้ยังลองอยู่เลย โอเคเสียงใช้ได้นะครับ ได้ไปเปิดปีใหม่นี่สบายสบายเลยไปชมอีกคันครับผม มาคันที่2ครับตัวนี้ปี 2016 ครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 1.9 นะครับผมปี 2016 นะครับชุดหน้านะครับไฟมันจะต่างกับพวก 2005 หน่อยนะครับรูปทรงมันจะโฉบเฉี่ยวนะครับและตัวนี้จะเป็นไฟ daylight ในโคมนะครับผมด้านล่างที่จะ2014 จะเป็น daylight แต่ว่าตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกให้นะครับผมสำหรับ L นะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าก็ยังเป็นของเดิมครับริ้วรอยตัวนี้ ไม่มีแน่นอนครับรถใช้งานมาน้อยมากคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดภาย ตัวห้องเครื่องนะครับตัวนี้สวยงามมากๆนะครับเพราะรถใช้งานมา 20,000 โลนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีแกะนะครับผมเครื่องยนต์เดิมสนิทนะครับ แผ่นเพจเดิมไม่มีแกะนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับรอยซีลตะเข็บฝากระโปรงนะครับตัวนี้คานหน้าชุดหน้าเดิมทั้งหมดนะครับ รถทุกคันเรารับประกันให้ไม่มีตัดต่อชนหนักน้ำท่วมนะครับผม ตัวรถรอบๆคันนะครับ ริ้วรอยตัวนี้แทบจะไม่มีให้เห็นนะครับผมเพราะรถปีใหม่มากและใช้งานมันน้อยมากนะครับเพียง 20,000 โลนะครับเพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม ภายในนะครับยังคงสภาพเดิมเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ กำมะหยี่นะครับ สีครีมนะครับตัดกับดำนะครับคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับ เลขไมล์ตัวนี้ใช้งานมาเพียง 26,000 โลนะครับ 26,700 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม 26,700 กว่าโลนะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Isuzu นะครับ3คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมภายในกว้างขวางสะดวกสบายนะครับสมรรถภาพในการใช้งานนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสำหรับ Isuzu นะครับ เป็นรุ่นที่ฮิตมากๆนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับ สำหรับตัว L จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเข้ากับโทรศัพท์เราได้ทุกคันนะครับผมสำหรับตัว L นะครับ เดี๋ยวมาชมอีกคันปี 2015 นะครับ มีทั้งหมด 3 คันนะครับวันนี้นะครับ และคันสุดท้ายครับตัวนี้เป็นปี 2015 ครับ L เหมือนกันเครื่องยนต์ 2005 นะครับตัวสุดท้ายนะครับเจนสุดท้ายก่อนจะเป็น 1.9 นะครับผมปี 2016 เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับชุดหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนคันปี 2014 ครับไฟ daylight ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับไม่เหมือนกับปี 2016 ไฟ daylight จะอยู่ในโคมนะครับผมตัวนี้เป็นไฟ daylight เวลาสตาร์ทเครื่องก็จะติดให้เลยนะครับผม ตัวรถรอบๆคันอาจจะมีการเก็บรายละเอียดมาให้ลูกค้าแล้วนะครับผมตัวนี้ปี 2015 นะครับแต่อุบัติเหตุก็ไม่มีทุกคันรับประกันให้ครับไม่มีนะครับ ตัวห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวชมห้องเครื่อง รถทุกคันสวยมากๆนะครับผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะครับแล้วเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับ ผม น็อตทุกจุดไม่มีการถอดนะครับ ตัวนี้ทั้งฝากระโปรงนะครับคานหน้านะครับ เม็ดอาร์ครอยซีลตะเข็บต่างๆ อยู่ครบเป็นของเดิมหมดนะครับผม ชุดคานหน้านะครับ ไล่มาตั้งแต่เพจเลยนะครับ เดิมไม่มีแกะไม่มีพ่นสีใหม่นะครับ ไม่มีพ่นสีใหม่นะครับ ตัวรถรอบๆก็สีพื้นเขาก็เป็นสีเทานะครับคงเดิมทุกจุดนะครับ อาจจะมีเก็บ กันชนหน้าบ้างนะครับริ้วรอยต่างๆครับ ให้มันเรียบร้อยให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ได้ไปไม่ต้องไปทำเองนะครับ ตัวนี้ ภายในนะครับก็เป็นโทนเดียวกันกับ 2016 1.9 เหมือนกันครับ สำหรับตัว L นะครับ ตัว L ตัว Z โทนจะสีเดียวกันอยู่แล้วครับ ต่างกันแค่ระบบเบรกแล้วก็ ระบบแรงม้านิดหน่อยนะครับผมบล็อกเดียวกันนะครับ body ต่างๆนะครับคอนโซลก็จะสีดำนะครับผม ก็ L ก็จะมีถุงลมมาให้ปกตินะครับ ชุดเครื่องเสียงก็สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ ภายในนะครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ผ่านการใช้งานมา แสนกว่าโลนะครับ แต่เจ้าของเก่าเขาก็ รักษารถมากๆนะครับ เราได้มาก็มีเก็บรายละเอียดภายนอกนิดหน่อยแล้วก็ ล้างภายในเท่านั้นนะครับผม หากลูกค้าที่กำลังสนใจและมองหา Isuzu นะครับ3คันนี้เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้นะครับ ผมรับประกันให้เลย ตัวนี้วิ่งมา 150,000 โลนะครับ 159,000 โลนะครับผมเกือบ160,000แล้ว body ต่างๆ อยู่ครบของเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ ทุกคันเราจัดทรงและลงล้อให้ลูกค้านะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับ ใช้งานได้ทุกอย่างแหละครับ แล้วก็ทำให้รถมันดูสวยขึ้นนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามานะครับสำหรับถ้าดูคลิปนี้นะครับ inbox เข้ามาเลย อย่างที่ผมได้อธิบายไว้โปรโมชั่นนะครับ ก็คือ สำหรับสลิปเงินเดือนนะครับ หรือพนักงานบริษัทนะครับ ออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ ผม เราแถมทุกอย่างให้ลูกค้านะครับฟรีประกันชั้นหนึ่งค่าจัดค่าโอนนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนสลิปเงินเดือนนะครับ ผม <coughs> ผ่อนออกรถเดือนนี้ก็ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะครับผมสำหรับค่างวดทั้ง 3 คันนะครับ ผมก็จะไล่ให้ดูเลยเอาคันแรกก่อนนะครับ ปี 2014 นะครับผมปี 2014 เริ่มต้นผ่อนที่ 8,900 นะครับผม 6 ปีนะครับผม 8,900 6 ปีนะครับผมส่วนคันที่ 2 นะครับผม คันที่ 2 เป็นปี 2016 1.9 นะครับค่างวดเริ่มอยู่ที่ 9,500 นะครับ 6 ปีเหมือนกันนะครับ 9,500 นะครับผม ส่วนคันที่ 3 นะครับคันที่ 3 ค่างวดอยู่ที่ 9,100 นะครับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้นะครับ ผมว่าคันไหนคันไหนนะครับ ผมว่าลูกค้าสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอถ้าเข้ามาทางเพจร้านของพวกเราได้เลยนะครับ ผมขายรถมือ2สีคิ้วรวมรถนะครับ ผมฝากกดติดตามเพจร้านของเราด้วยนะครับ ขายรถมือ2สีคิ้วรวมรถนะครับ ผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมให้พวกเราด้วยและเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ มีช่อง YouTube เข้ามาเสริมอีกหนึ่งช่องนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ